ลองคิดดูเล่น ๆ นะครับ ตัวเลข แปดพัน ล้านบาท คือ แปดพัน ล้านเนี่ยเป็นเงินที่ Mark Zuckerberg กับ Meta ยอมจ่ายนะครับ เพื่อดึงคนแค่คนเดียวเข้าทีม เอ ไอ ของเขา ฟังดูมาเหลือเชื่อมาก ๆ นะ แต่ว่ามันคือเรื่องจริง เออ แล้วมันก็สะท้อนภาพการแข่งกันที่แบบดุเดือดมากในโลก เอ ไอ ตอนนี้เลย
โห แปดพัน ล้านบาท เยอะมากจริง ๆ ค่ะสำหรับคนคนเดียว มันบอกอะไรเราได้เยอะเลยนะคะ เกี่ยวกับเอ่อมูลค่าที่บริษัทเทคใหญ่ ๆ เขาให้กับคนเก่งๆ โดยเฉพาะในวงการ เอ ไอ ที่แบบแข่งกันหนักมากจริง ๆ ตอนนี้
ใช่เลยครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเอ่อเบื้องหลังดีลที่แบบสะเทือนวงการอันนี้กัน เป็นเรื่องของ MattDeitke ครับ อัจฉริยะหนุ่มอายุแค่ ยี่สิบสี่ เอง แต่กลายเป็นเป้าหมายหลักของ Meta จน Zuckerberg ต้องยอมทุ่มขนาดนี้
ค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทวิเคราะห์หลายชิ้นเลยค่ะ ที่เขาจับตาเรื่องนี้กันอยู่ ซึ่งก็ให้รายละเอียดเกี่ยวกับเอ่อตัวคุณไดเก้เอง เบื้องลึกการคุยกัน แล้วก็ที่สำคัญเลยนัยยะเชิงกลยุทธ์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการทุ่มเงินครั้งนี้ค่ะ
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจให้ลึกขึ้น ว่า เอ๊ะ อะไรที่ทำให้ MattDeitke มีค่าตัวสูงขนาดนี้ แล้วการเจรจาต่อรองเนี่ยมันเป็นยังไง เข้มข้นแค่ไหน มีความหมายยังไงบ้าง แล้วก็สำคัญสุด เรื่องนี้มันสะท้อนภาพใหญ่ของเออการแข่งขันในโลก เอ ไอ ตอนนี้ยังไงบ้าง เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ค่ะ เริ่มจากทำความรู้จัก MattDeitke กันก่อนเลย เด็กหนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปีคนนี้แหละค่ะ ที่ตอนนี้เป็นศูนย์กลางความสนใจในวงการเทคไปแล้ว
แค่อายุ ยี่สิบสี่ กับค่าตัว แปดพัน ล้าน ก็น่าสนใจสุดๆ แล้วนะครับ แต่พอไปดูประวัติ อืม ยิ่งเข้าใจเลยว่าทำไม Meta ถึงอยากได้ตัวเขาขนาดนั้น เหมือนว่าเขาจะเก่งมาตั้งแต่เด็กๆ เลยนะครับเนี่ย
ชัดเจนเลยค่ะ คือตอนที่เพื่อนๆ ส่วนใหญ่ยังเรียนมัธยมปลายกันอยู่เนี่ย คุณดิสกี้เขาทำโปรเจกต์วิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยดังอย่าง Ohio State แล้วนะคะ
โห ตอนมัธยมเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ แล้วยังไม่พอ ยังลงเรียนคอร์สระดับมหาวิทยาลัยควบไปอีกตั้ง สอง ที่แน่ แล้วก็จบมาด้วยเกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ด้วยนะคะ แสดงว่าทั้งเก่งทั้งขยันแบบว่าเกินเด็กวัยเดียวกันไปเยอะเลย
ครับ แล้วพอเข้ามหาวิทยาลัยจริง ๆ จัง ๆ นี่ ศักยภาพก็ยิ่งชัดขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ เห็นว่าตอนอยู่แค่ปี สอง เองก็เป็นเอ่อหัวหน้าทีมพัฒนาแชทบอทชื่อมอโม
ใช่ค่ะ มอโมซึ่งมันไม่ใช่แค่แชทบอทธรรมดาธรรมดานะคะ มอโมเนี่ยมันประมวลผลได้ทั้งภาพเสียงแล้วก็ข้อความเลย คือเป็นไอเดียที่ล้ำมากๆในตอนนั้น แล้วโปรเจกต์นี้ก็เด่นขนาดที่ว่าได้รางวัลจากงานประชุม เอ ไอ ระดับโลกอย่าง NeurIPS ด้วยค่ะ
โอ้โห NeurIPS นี่คือเวทีใหญ่สุดๆ ของวงการ เอ ไอ เลยนะครับ รวมหัวกะทิจากทั่วโลกเลย การได้รางวัลจากเวทีนี้ตั้งแต่อายุยังน้อยมากเนี่ย อืม มันการันตีความสามารถเขาจริง ๆ
ใช่ค่ะ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่อาจจะทำให้เขากลายเป็นที่ต้องการตัวมากๆ เนี่ย น่าจะเป็นช่วงหลังจบปตรีนะคะ คือเขาตัดสินใจไม่เรียนต่อปอเอก แต่หันไปเอ่อเป็นผู้ประกอบการเลย ก่อตั้งสตาร์ทอัพของตัวเองชื่อ Vercept
Vercept แล้วสตาร์ทอัพนี้ทำอะไรครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเอ่อหัวใจสำคัญเลยใช่ไหม ที่ทำให้บริษัทใหญ่อย่าง Meta สนใจมากเป็นพิเศษ
ถูกต้องค่ะ เพราะว่า Vercept กำลังพัฒนาเทคโนโลยีที่เรียกว่า Autonomous Agents
Autonomous Agents หรือตัวกระทำอัตโนมัติ
คำนี้ละค่ะที่เป็น keyword สำคัญเลย มันไม่ใช่แค่ เอ ไอ ที่แบบว่ารับคำสั่งและทำตามที่เราบอก เช่น ตอบคำถาม สร้างรูปแปลภาษาอะไรแบบนั้นนะคะ แต่มันเป็น เอ ไอ ที่มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ วางแผน ตัดสินใจ แล้วก็ลงมือทำภารกิจซับซ้อนซับซ้อนได้ด้วยตัวเองในระดับหนึ่งเลย
โห ฟังดูเหมือนเป็น เอ่อ step ต่อไปที่สำคัญมาก ๆ ของ เอ ไอ เลยนะครับ แต่พอจะอธิบายให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนิดได้ไหมครับว่าไอ้ความสามารถคิดวิเคราะห์ตัดสินใจปฏิบัติเนี่ย มันต่างจากระบบ auto ที่เรามีมีกันอยู่ยังไง อะไรคือความล้ำที่ Dienstreicher กำลังทำอยู่
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือระบบอัตโนมัติที่เราคุ้นๆกัน ส่วนใหญ่มันจะทำงานตามกฎตามสคริปต์ที่คนตั้งไว้เป๊ะๆใช่ไหมคะ แต่ Autonomous Agents ที่คุณเดนสตรีเกอร์กับนักวิจัยแถวหน้ากำลังพัฒนากันอยู่เนี่ยเอ่อเป้าหมายมันสูงกว่านั้นค่ะ ลองนึกภาพ เอ ไอ ที่เราให้เป้าหมายมันกว้างๆไปเลย เช่น ช่วยประหยัดพลังงานในตึกนี้หน่อย หรือจัดการตารางนัดประชุมทั้งหมดของฉันสัปดาห์หน้า พร้อมสรุปข้อมูลให้ด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ
หมายความว่า เอ ไอ พวกนี้จะสามารถไปคิดแผนย่อยๆ เองได้ หาวิธีการหรือแม้แต่ปรับแผนเองเพื่อให้ได้เป้าหมายนั้น โดยที่เราไม่ต้องไปจ้ำจี้จ้ำไชทุกขั้นตอน
ใช่เลยค่ะ มันมีความสามารถในการใช้เหตุผลหรือ reasoning การเรียนรู้จากประสบการณ์ แล้วก็ปรับตัวตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปได้ดีกว่า เอ ไอ รุ่นก่อนๆ เยอะ คือมันอิสระมากขึ้น จัดการกับเรื่องซับซ้อนหรือเรื่องที่ไม่แน่นอนได้ดีขึ้น นี่แหละค่ะคือศักยภาพที่แบบน่าตื่นเต้นมากๆ แล้วคุณไดสเคก็เป็นคนหนึ่งที่กำลังเอ่อบุกเบิกเทคโนโลยีด้านนี้อยู่
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มิน่าล่ะทำไมถึงเป็นที่ต้องการตัวขนาดนี้ มันคือการมองไปถึงอนาคตเลยที่ เอ ไอ จะเข้ามาช่วยงานเราแบบเป็นอิสระมากขึ้น ซับซ้อนมากขึ้น ทีนี้กลับมาที่เรื่องดีล แปดพัน ล้านกันบ้าง เส้นทางมันไม่ได้ง่ายตั้งแต่แรกใช่ไหมครับ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้
ไม่เลยค่ะ การเจรจานี่ซับซ้อนพอสมควรเลย มีข้อมูลบอกว่าเมตาเนี่ย พยายามจะดึงตัวคุณไดสเคมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะคะ ตอนนั้นยื่นข้อเสนอไปก้อนแรกก็สูงถึง สี่พัน ล้านบาทแล้วนะ
สี่พัน ล้าน โห นั้นก็เยอะมากๆแล้วนะครับ แต่เขาปฏิเสธไปแหละครับทำไมล่ะครับ
เหตุผลหลักๆ ที่มีข้อมูลออกมานะคะ คือคุณไดเทิร์กกังวลเรื่องอิสระในการทำวิจัยค่ะ คือเขากลัวว่าถ้าเข้าไปอยู่ในองค์กรใหญ่ ๆ อย่างเมตาแล้วเนี่ย อาจจะทำงานวิจัยในแบบที่ตัวเองเชื่อมั่นได้ไม่เต็มที่ หรืออาจจะมีข้อจำกัดเรื่องทิศทางเป้าหมาย หรือแม้แต่การเผยแพร่งานวิจัยอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ เป็นประเด็นที่เข้าใจได้เลยครับสำหรับนักวิจัยหรือนักพัฒนาที่แบบขับเคลื่อนด้วยความอยากรู้ การสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆเนี่ย อิสระทางความคิดการลงมือทำมันสำคัญมากจริง ๆ การไปอยู่ในกรอบบริษัทใหญ่ มันก็อาจจะต้องปรับตัวให้เข้ากับเป้าหมายธุรกิจ หรือกระบวนการภายใน ซึ่งเอ่ออาจจะไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนโอเค
แน่นอนค่ะ มันเป็นเหมือนเออความขัดแย้งที่มักจะมีอยู่เสมอนะคะ ระหว่างวัฒนธรรมการวิจัยแบบเปิดๆ กับเป้าหมายทางธุรกิจขององค์กร แต่เรื่องมันน่าสนใจขึ้นไปอีกค่ะ เมื่อ Mark Zuckerberg ตัดสินใจว่าเอ่อจะไม่ยอมปล่อยเพชรเม็ดนี้ไปง่าย ๆ
จุดนี้น่าสนใจมากครับ Zuckerberg ไม่ยอมแพ้ แล้วเขาทำยังไงต่อครับ
เขาตัดสินใจลงมาจัดการเองเลยค่ะ แหล่งข่าวบอกว่า Zuckerberg นี่ลงทุนบินไปเจอไปคุยกับไดเกอร์ด้วยตัวเองเลยนะคะ
โห การที่ ซี อี โอ บริษัทระดับโลกอย่างเมตาต้องบินไปคุยเองเนี่ย ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยนะครับมาแสดงให้เห็นเลยว่าเขาต้องการตัวไดเกอร์มากจริง ๆ ให้ความสำคัญมาก
มากจริง ๆ ค่ะ และไม่ใช่แค่ไปคุยเฉย ๆ นะคะ แต่มาพร้อมกับข้อเสนอใหม่ที่แบบว่าอื้อหือช็อกวงการเลย คือเพิ่มข้อเสนอเป็น สอง เท่าเลยค่ะ จาก สี่พัน ล้านกลายเป็น แปดพัน ล้านบาท โดยจะจ่ายให้ในระยะเวลา สี่ ปี
แปดพัน ล้าน โอ้โห เป็นตัวเลขที่แบบยากจะปฏิเสธจริง ๆ นะครับ สุดท้ายไดเกอร์ก็เลยโอเค ตกลง
ใช่ค่ะ เขาก็ยอมตกลงเข้าร่วมกับ Meta ในหน่วยงานพิเศษที่ชื่อว่า Super Intelligence Labs ซึ่งตามข่าวเนี่ยบอกว่าเป็นทีมที่ Meta ตั้งขึ้นมา โดยมีเป้าหมายใหญ่มาก คือพัฒนา เอ ไอ ระดับสูง หรืออาจจะมุ่งไปถึง เอ จี ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ทั่วไปเลยด้วยซ้ำ มีคนเปรียบเทียบว่าเป็นเหมือนทีม เอ ไอ Avengers ของ Meta เลยนะคะ คือรวมยอดฝีมือมาเพื่อภารกิจสำคัญด้าน เอ ไอ โดยเฉพาะ
การที่ Zuckerberg ต้องลงมาเอง แถมยอมเพิ่มเงินเป็นเท่าตัวเนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับสถานการณ์เอ่อสงคราม เอ ไอ ตอนนี้บ้างครับ
มันสะท้อนภาพชัดเจนมากเลยค่ะว่าตอนนี้สมรภูมิ เอ ไอ เนี่ยมันไม่ได้วัดกันแค่เรื่องเงินทุน เทคโนโลยี หรือว่าข้อมูลมหาศาลอย่างเดียวแล้วนะคะ แต่ส่วนประกอบที่สำคัญมากๆ มากๆ มากๆ แล้วก็อาจจะเป็นตัวตัดสินแพ้ชนะได้เลยก็คือคนหรือมันสมองที่อยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีเหล่านั้นค่ะ
หมายความว่ามีเงินอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีคนที่ใช่ คนที่สามารถเอาทรัพยากรเหล่านั้นไปสร้างความแตกต่าง ไปสร้างนวัตกรรมที่แบบพลิกเกมได้จริง
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ การเคลื่อนไหวของ Zuckerberg กับ Meta ครั้งนี้เนี่ย มันมีความหมายลึกกว่าแค่การจ้างพนักงานเก่งๆ คนหนึ่งนะคะ มันเป็นการลงทุนเชิงกลยุทธ์ที่มีนัยสำคัญ อย่างน้อยๆ ก็ สอง ด้านเลยค่ะ
ๆ สองด้านที่ว่านี้มีอะไรบ้างครับ ช่วยขยายความหน่อยครับ
ด้านแรกเลยคือเชิงรุกค่ะ หรือ offensive strategy การได้ตัวคุณเดสเข้ามาเนี่ยไม่ใช่แค่ได้พนักงานเพิ่มนะ แต่มันคือการซื้ออนาคตให้กับ Meta เลยก็ว่าได้
ซื้ออนาคต หมายถึงว่าได้คนเก่งอย่างเดเซอร์เคมาเป็นหัวหอกในการพัฒนาเทคโนโลยีสำคัญอย่าง Autonomous Agents ที่เราคุยกันไป ซึ่งอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างผลิตภัณฑ์ หรือบริการใหม่ๆ ที่ทำให้ Meta นำหน้าคู่แข่งไปได้ในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Metaverse หรือบริการ เอ ไอ อื่น ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพศักยภาพของ Autonomous Agents ที่เราคุยกันสิคะ ถ้า Meta ทำได้จริง พัฒนาได้สำเร็จ เอาไปใช้ได้จริงเนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าการที่คนเรามีปฏิสัมพันธ์กับเทคโนโลยีไปเลยก็ได้ หรือแม้กระทั่งการจัดการระบบหลังบ้านที่ซับซ้อนมาก ๆ ของ Meta เอง การมีเดเซอร์เคอยู่ในทีม ก็เหมือนเพิ่มโอกาสมหาศาลที่จะได้เป็นผู้นำด้านนี้
นั่นคือด้านเชิงรุก แล้วอีกด้านล่ะครับ
อีกด้านคือเชิงรับค่ะ defensive strategy การที่ Meta ดึงตัวเดเซอร์เคมาได้สำเร็จเนี่ย มันก็แปลว่าคู่แข่งสำคัญเจ้าอื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็น Google OpenAI หรือสตาร์ทอัพเก่ง ๆ เจ้าอื่น ก็จะไม่ได้ตัวเดเซอร์เคไปไงคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เป็นการป้องกันไม่ให้คู่แข่งได้คนเก่งคนนี้ไป สร้างนวัตกรรมที่อาจจะย้อนกลับมาเอ่อเป็นภัยคุกคามต่อธุรกิจของ Meta เองในอนาคต เป็นการตัดกำลังคู่แข่งไปในตัวเลย
ตรงประเด็นเลยค่ะ ในวงการที่แข่งกันดุเดือด เทคโนโลยีไปเร็วมากๆ แบบนี้เนี่ย การเสียคนเก่งๆ ระดับหัวกะทิไปให้คู่แข่ง มันอาจจะหมายถึงการเสียความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญมากๆ ไปเลย เนี่ยแหละค่ะ ที่เขาเรียกว่า สงครามแย่งชิงมันสมอง หรือ เอ ไอ Talent War ของจริงเลย ทุกบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ตอนนี้คือทุ่มทรัพยากรแบบไม่อั้นเลยนะคะ เพื่อดึงดูดแล้วก็รักษาคนเก่งด้าน เอ ไอ ไว้ เพราะเขารู้ดีว่าคนกลุ่มนี้แหละ คือคนที่จะกำหนดอนาคตของวงการ
การแย่งตัวเดเทครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นกรณีศึกษาที่ชัดเจนที่สุดของสงครามนี้เลยนะครับ มันทำให้เห็นว่าบริษัทพร้อมจะจ่ายแพงมาก ๆ เพื่อให้ได้คนที่แบบมีความสามารถเฉพาะทางจริง ๆ แล้วก็มีแววว่าจะสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้
แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินด้วยนะคะ การที่ ซี อี โอ ลงมาลุยเองเนี่ย มันก็เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่า เรื่องนี้สำคัญระดับไหน มันไม่ใช่แค่เรื่อง เอช อาร์ แล้ว แต่มันเป็นวาระสำคัญระดับกลยุทธ์ของบริษัทเลย แล้วก็ยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้ทีม เอ ไอ ในองค์กรด้วย ว่าเฮ้ย บริษัทเห็นความสำคัญนะ พร้อมลงทุนเต็มที่ในเรื่องนี้
ฟังดูแล้วการแข่งขันมันลงลึกไปถึงระดับตัวคนจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่แข่งกันที่ตัวผลิตภัณฑ์หรือโมเดล เอ ไอ แล้ว แต่คือสู้กันเพื่อให้ได้คนที่ใช่มาอยู่ในทีมให้ได้
แน่นอนค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วเทคโนโลยีที่ล้ำที่สุด มันก็ถูกสร้างขึ้นโดยคน แล้วคนที่สามารถมองเห็นอนาคต แล้วก็สร้างมันขึ้นมาได้จริง ๆ เนี่ย มันมีจำนวนจำกัดนะคะ กรณีของคุณเดฟเคอร์นี่ ตอกย้ำให้เห็นเลยว่า มูลค่าของมันสมองในยุค เอ ไอ เนี่ย มันประเมินค่าได้สูงแค่ไหน แล้วบริษัทไหนที่ดึงคนเหล่านี้ไว้ได้ก็จะมีภาษีดีกว่าในการแข่งขันระยะยาวค่ะ
สรุปแล้วเรื่องราวของ MattDeitke กับดีล แปดพัน ล้านบาทเนี่ย ให้บทเรียนและก็มุมมองที่น่าสนใจเยอะเลยนะครับ ตั้งแต่มูลค่าที่สูงแบบไม่น่าเชื่อ ความสามารถที่โดดเด่นเป็นที่ต้องการของ Deitke โดยเฉพาะเรื่องเออความเชี่ยวชาญในเทคโนโลยีอนาคตอย่าง Autonomous Agent
รวมถึงบทบาทของผู้นำอย่าง Mark Zuckerberg ที่ต้องลงมาปิดดีลเอง สะท้อนความสำคัญของคนคนนี้ต่อวิสัยทัศน์บริษัท แล้วก็แน่นอนนัยยะเชิงกลยุทธ์ที่ซับซ้อนของการแย่งตัวคนเก่งในสงคราม เอ ไอ ที่เป็นทั้งการสร้างความได้เปรียบเชิงรุก แล้วก็ป้องกันความเสี่ยงเชิงรับไปพร้อม ๆ กันเลย
มันทำให้เราเห็นภาพสงคราม เอ ไอ Talent War ที่กำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อย ๆ จริง ๆ นะครับ แล้วก็ยืนยันว่า คนยังไงก็ยังเป็นหัวใจสำคัญที่สุด ในการขับเคลื่อนนวัตกรรม แม้ว่า เอ ไอ จะเก่งขึ้นมาก ๆ แล้วก็ตาม
ใช่ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้ก็นำเราไปสู่คำถามสำคัญ ที่น่าจะอยู่ในใจผู้บริหารหลาย ๆ คนในซิลิคอนวัลเลย์ตอนนี้เลยนะคะ
คำถามว่าอะไรครับ
ศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงโลกของเทคโนโลยี เอ ไอ อัตโนมัติที่ ดี เอจะกำลังทำอยู่ แล้วก็ความดุเดือดของสมรภูมิ เอ ไอ ที่ทุกบริษัทต่างเดิมพันอนาคตตัวเองกันอยู่
การลงทุนด้วยเงินสูงถึง แปดพัน ล้านบาท ในคนแค่คนเดียวครั้งนี้เนี่ย มันถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่จำเป็นอย่างยิ่งยวด เพื่อความอยู่รอด และก็โอกาสในการเป็นผู้นำของเมตาในระยะยาว หรือว่ามันเป็นการเดิมพันที่สูงเกินไป เสี่ยงเกินไป กับอนาคตที่มันก็ยังไม่แน่นอนของเทคโนโลยี แล้วก็ตัวบุคคลเองด้วย
เป็นคำถามที่ตอบยากมากจริง ๆ ค่ะ มันคือการชั่งน้ำหนักระหว่างโอกาสกับความเสี่ยงที่มันมหาศาลทั้งคู่ การทุ่มทรัพยากรขนาดนี้ให้คนคนเดียวมันอาจจะให้ผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่มากๆ ถ้าเขาทำได้ตามที่หวังไว้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เสี่ยงมากถ้าเกิดมีอะไรไม่คาดฝันเกิดขึ้น
น่าคิดตามมาก ๆ ครับ เป็นคำถามปลายเปิดที่คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์กันไป แต่เรื่องนี้ก็ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนแล้วนะครับว่า การตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ในโลกเทคปัจจุบันเนี่ย มันซับซ้อน เดิมพันสูง แล้วก็คนยังคงเป็นตัวแปรที่สำคัญที่สุดจริง ๆ ครับ